บ่แม่นแม่ชีคำพันธ์เนาะ <laughs> แม่ชีเตียงแม่ชี หวานเป็นต้นเนาะ รถ พระกับมหาเต๋าแน่ผู้ใดแน่หลายๆฝ่าย ที่มรณภาพหลวงตาก็เสียไปเข้าหันเบิดอีหยังก็ดี จังสินะ โยมบางคนเพิ่นว่าอยู่เฮือนข้าน้อยก็หลายหลายอยู่จักสิเอาไว้จังใดเพิ่นว่าเอามาย้อนเด้อค่ะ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 ว่าซั่นแล้วว่า เอาไว้แต่ไว้สักการะบูชาก็พอหลวงตาว่า เอามาเข้านี่เบิดโลดใส่พระเศียรเพิ่นเบิดบูชาเด้ เด้อ หลวงตาสิพาเฮ็ดพิเศษ คล้ายวันเกิดหลวงตา พิเศษอีหลีได้เพิ่น เธอเดียวเท่านั้นแล้วเราปิดเราเศร้าบัดนี้ จังสินะ ครูบาอาจารย์ก็ดีแม่ชีก็ดีมันแม่แม่ชีถึงแก่กรรมยังยังอยู่บ่เอาไปนำเด้ งดบ่ จังว่าหลวงตาเลยคือ เอาบรรจุให้แล้วซะอีหยังก็ดีว่าแต่หลวงตาว่า มันจังสิพอดีเอาไว้ให้เพิ่นกราบผู้ใดมาก็กราบ เนาะแม่อาวรณ์เนาะ เออ บอกพ่อใหญ่บัวเด้อ เออ หลวงปู่พระธรรมทิยานเฮาก็โอ้ยเนาะบารมี ลูกๆหลานๆก็โลดโอ้ เบิ่งแล้วแต่ละรูปแต่ละรูป รูปเหมือนรูปหยังหยังต่างๆแล้วพระหยังต่างๆก็ จะว่าหลวงตาเสียวเข่าบอนเดียวใส่พระเศียรเพิ่น ญาติโยมขี่ไปขี่มา เดี๋ยวเบิ่งขึ้นน้อยแท้ บ่แม่นน้อยเด้อ ว่าหนึ่งผู้ใด พระเศียรเพิ่นหั่น หลวงตาวัดเบิ่งเมตรสี่สิบพุ่นน่ะ นั้นบ่แม่นน้อยปานใด ความกว้างน่ะสูงนี่ต่างหากบ่แม่นสิฮอดสองเมตรเพิ่นบ่สูงนั่น ท่านี้เมตรสี่สิบ เหลียวเบิ่งแล้วคือน้อยๆนึง จังว่าอัน เฮ็ดตึกทรงอาพาธคือกันเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งสองเมตรหลวงตา คือน้อยแท้ละ บ่น้อยเด้หลวงตาเอ้ยสองเมตรเด้ว่าซั่น มันสูงว่าซั่นเพิ่นว่าเออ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 เอา เออที่บอกลูกชายแม่ตุ๋ยนี่ล่ะ เนาะ มาเฮ็ดบุญนำกันว่าซั่นหลวงตาว่า เอาลูกเอาหลานบ้านเฮาน่ะมาเฮ็ด หลวงตาว่านั่น <laughs> ทางผอ.เพิ่นก็ว่าแล้วแต่หลวงตาเถอะครับ หลวงตาเห็นว่าเหมาะแล้วเอาเลยว่า ทางผอ.ก็สิผู้ใดก็แล้วแต่หลวงตาเลยแต่หลวงตาอยู่ เออหาหลวงตาก็สิเคยจังปรึกษาจังซี่นะ เฮ็ดตึกทรงอาพาธงามๆไว้บัดนะ ญาติโยมสิพาไปทำวัดสวดมนต์ เด้อ เฮ็ดงามอีหลีได้พระพุทธรูปก็สิแม่นสามองค์หรือสี่องค์บ่ล่ะที่ใส่หั่น กว้างแปดเมตรบ่แม่นธรรมดาเด้ มีหน้าต่างเปิดปิดมีแอร์พร้อม พุ่นน่ะพัดลมก็สิใส่แอร์ก็ใส่คันมันร้อนก็เปิดแอร์ ทำวัดแล้วก็มา พอรถเฮาก็มีอยู่หลวงตาว่า คือสิอบอุ่นอยู่หลวงตาว่า เนาะ ให้มันเป็นบุญให้มันเป็น สิ่งที่ประทับจิตประทับใจหลวงตาว่านั่น <laughs> จังว่าหลวงตาขอเพิ่น เฮ็ดจงโปงไว้นี่ ว่างซื่อๆหลวงตาว่าหลวงตาขอในเด้อว่าซั่นทั้งผอ.ทั้งคณะกรรมการทั้งเบิด หลวงตาสิปูใหม่ให้ปูใหม่เบิดเท่าใดก็สร้างมันพระเจ้าเอานำ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ปูนั่น บัดนี้หลวงตาสิไปหาอัน แนวปูอันนั้น อาจสิเอาหญ้ากับบ่จักละปูมันจะง่ายดีคือจังซี่ บ่เห็นยากอีหยัง ก็นั่งโลดล่ะหลวงตาว่า มันก็งามเนาะ สิไปเสียเงินอีหยังหลายแต่เสียเทื่อเดียวนี่นึง สร้างเอาสิหนาๆจักหน่อยนะ หลวงตาว่าปูงามๆไว้โอ้ย ไผไปฮอดก็สิสะอ่อนอยู่ดอกหลวงตาว่า อันกระเบื้องมันนี่ก็แม่นอยู่ดอกมันน่ะบ่เป็นตานั่งปานใดคันบ่มีแนวปู แต่ว่าหญ้านี่นั่งปับแปบโลดบ่ได้ โอ้ยหลวงตาว่าเอาหญ้าปูดีกว่า ห้องพระเนาะ บัดนี้เฮาจัดดอกไม้ประดับก็ได้บัดนี้มันก็คือกับดอกไม้นี่หลวงตาว่า เฮ็ดหญ้าคือกับอยู่ดินนี่จังซี่นะ เนาะเฮ็ดพากันเฮ็ดซะยุคเฮานี่เด้อ เอาใจเฮ็ดซอยกันหลวงตาว่า เป็นอนุสรณ์ชีวิต อนุสรณ์ชีวิตบ่แม่นธรรมดานะ คันคิดพ้อปั๊บก็อิ่มใจ คิดพ้อปั๊บก็อิ่มใจหลวงตาว่า เนาะ เจ้าเพิ่นว่าเดือนตุลาคือสิเฮ็ดให้ พ่อเบิ่งอยู่ดอกหลวงตาอื้อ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 ว่าซั่นหลวงตาว่า เนาะ แต่ไปเบิ่งจากหันไปก็ค่อยเที่ยวไปเบิ่งเอาหลวงตาว่าอ้าวเอาสนิทซะก่อนเนาะ สาธุสาธุ สุขกายสุขใจสุขหูสุขคนเด้อ เผยแผ่ด้วยอาจารย์มหาอดิศักดิ์ โอ้ยผู้มีบุญมีปัจจัย มาร่วมบุญนำกันเด้อว่าซั่นเด้อให้แล้วไวๆว่าซั่น มันสิได้ใส่ไวๆ <laughs> เอาลูก เอาญาติ ญาติโยมก็ลูกบาดนี้เด้อคันมันเหลือเท่าไหร่ก็เอาเอ๊ะ อันหันจะใส่ให้ล่ะ
ไปครับ